โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
โอ้ ตกใจ สวัสดีค่ะ พบกับ channel KAMSING Family นะคะ วันนี้เราสองคนนะคะ ก็มาบุกสยามนะคะ ทุกคน เราจะไปบุกร้าน Ari ที่สยาม Ari สยามเขาบอกอยู่ซอยหกก็คือลงตรงนี้ มันลงตรงนี้
ลงตรงนี้หรือตรงนู้นก็ได้
ตรงนี้เนี่ย
ก็ตรงนู้นไง
แล้วตรงนี้แล้วจะเป็นตรงนู้นได้ไงก็ต้องเป็นตรงนี้ดิ ถึงแล้วนะคะ ร้าน Ari ที่สยามซอยหกนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่เบสได้มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็เข้ามาแล้วนี่คือร้าน Ari ที่สยาม พี่เขาใจดีนะคะ เขาจะให้เสื้อ Ari เราใส่ในการถ่ายคลิปวันนี้ นี่เป็นไง สวยกว่าเดิมไหม
แล้วทำไมมันต้องเป็นอย่าง
นี่น้องภูนะคะ ภูคุณพร้อมหรือยังอะ ทำไมคุณแบบว่าเลือกนานจังเลยอะคุณภู อ่าหลังจากที่เรานะคะ เปลี่ยนชุด Ari เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็น Ari เต็มตัวแล้วเป็นไง
อลิเต็มตัวแล้ว
ก็เราจะมาไล่ดูตั้งแต่ชั้นหนึ่งนะทุกคนที่เนี่ยเขามีทั้งหมดสี่ชั้นนะคะ ก็เดี๋ยวเราดูไปทีละชั้นก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่ตอนนี้เรามาเรามาวันไหนนะ วันเสาร์วันเสาร์นะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนี่เป็นไงข้อมูลแน่นปะ
อันนี้ก็เป็นโซน Adidas นะครับ เป็นรุ่นของอเมซิสนะครับ คู่นี้นะครับแม็กซี่เคยใส่เตะนะครับ
อ่ะ
แต่ย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่ของมันไม่ใช่เป็นของเมสซี่นะครับ มันเป็นรุ่นอเมซิสถ้าเป็นของเมสซี่มันจะมีตัว M ด้วยนะครับผม
เออสาระมีอยู่จริง
อันนี้ของป๊อปบาร์ใส่นะครับป๊อปพูดดังไปน่าจริงใจเขา
<laughs> ผมเพิ่งรู้เหรอ
แล้วก็จะมีรองเท้าผ้าใบนะครับ และที่สำคัญนี่ปุ่มกระจกปุ่มใสนะครับผม
นี่
และอันนี้ก็เป็นตัวใหม่นะครับ
ขนาดนี้
ล่าสุดสุดทองสุดทองเลย เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ออกม่วงๆกลมๆหน่อย
อันนี้ใครใส่บ้าง ใครใส่บ้าง
ป๊อปบาร์นะครับ
ตรงนี้จะเป็นโซน Adidas หมดเลย แต่ว่ามันจะเป็นต่างรุ่น
อันนี้ก็เป็นของพรีเซนเตอร์แต่ว่าตัวไม่ท็อปนะครับ ดูตรงไหนนี่ปุ่มใส ปุ่มใสจะเป็นตัวท็อปนะครับ แต่ปุ่มนี้ไม่ใช่
ไม่ใส่ มันก็เลยไม่ท็อป
ใช่ ใช่
โอเคนั้น อันนี้คือรุ่นอะไรคะ
อันนี้เป็นของรุ่น X นะครับ
คืออะไร
หรือหรือทุกคนจะเรียกกันของรุ่นซอเลสอันนี้รุ่นของซอเลสนะครับซอเลสจะอยู่ในทีมบาร์เซโลนานะ
แล้วตรงเนี้ย
แล้วนี่เหมือนเดิมนะครับ ปุ่มนี้จะออกใสๆอันนี้นะครับ ตัวอันนี้คือตัวท็อปนะครับ แล้วก็จับลวดลายมันนะครับ รู้ได้เลยว่าเป็นตัวท็อป อันนี้ก็เป็น Adidas ครับ อันนี้จะดีมากเพราะว่ามันเป็นโคป้านะครับ รุ่นโคป้า เออมันจะเป็นลายอย่างนี้นะครับไร้เชือก มันจะเป็นไร้เชือกนะครับ ไร้เชือก
แล้วคุณจะพูดวนทำไม
นอกจากนี้ก็ยังมีตัวรองท็อปด้วยนะครับ เขาเซลล์อยู่นะครับนี่มีป้าย
โอ้โหไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นพระคุณแล้วนี้อ่ะอันนี้คืออะไร
อันนี้เป็นร้อยปุ่มนะครับ เป็นของฟุตซอลนะครับหญ้าเทียมฟุตซอลกับหญ้าเทียม
ก็คือมีทั้งท็อปแล้วก็รองแล้วก็มีของฟุตซอล
เป็นของคิสนะครับ เป็นของคิสและอันนี้ก็เป็นของโคป้านะครับ เป็นรุ่นคิสนะครับ นี่ ผีแดง อะไรอ๋อแมนยูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ยังมีเสื้อเด็กแถมถุงเท้าด้วยนะครับผม
แล้วนี้ทีมอะไรอ่ะ
เป็นฤดูกาลใหม่แป๊บนึง ขอพูดก่อน เป็นฤดูกาลใหม่นะคะและอันนี้เป็น
อุ้ยนี่เลตเตอร์เลตเตอร์เลตเตอร์
เลสเตอร์ซิตี้ซิตี้นะครับผม
นี่อะไรมานิดมานิด
นี่ อันนี้เป็นเรอัลมาดริดนะครับ ราชาชุดขาว
แล้วอันเนี้ย
อันนี้เป็นอาร์เจนตินานะครับ ฤดูกาลใหม่
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ก็เป็นปืนใหญ่อาร์เซนอลเป็นเสื้อฤดูกาลใหม่เหมือนกันครับ
เอาแล้วเนี้ย
สลับกันนะ อันนี้ก็เป็นยูเว่ยูเวนตุสนะครับ ของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ
เฮ้ยทำไมข้อมูลแน่นวะ ดีมากเลย
อันนี้นะครับอย่าลืมนะครับ เป็นบาเยิร์นมิวนิกนะครับ อยู่เยอรมนีนะครับ เอ่อคนที่โด่งดังที่สุดก็เป็นเลวายูวาลอฟสกี้นะครับ น้อยเออด้วยนะ นี่เลสเตอร์ซิตี้ก็ยังมีเสื้อ
พอแล้วจะไม่ไปตรงอื่นเลยมั้ง
เนี่ยเจชนาทิพย์
อ่าตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในโซนของ Mizuno ฟุตบอลนะคะก็จะเจอหน้าพี่เจชนะ
อุ้ย นี่ไง
แล้วก็พี่ตั้มธนบูรณ์นะคะ
ตอเลสนี่ตอเลสเขายังไม่เลิกเล่นฟุตบอลเขาอยู่เจลีกนะครับ
จริงปะ
จริง
ไม่รู้ไม่รู้ฉันไม่รู้
โบทรู้เพราะโบทเป็นนักบอลไง
ก็เป็น Hat Trick Magazine นะคะแต่ว่าอีกหน่อยเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็น Ari Magazine
อันนี้ก็ นักฟุตบอลหญิงนะครับ
นะ ข้างในก็จะเป็นข่าวสารแบบว่าฟุตบอลนะคะเนี่ยก็จะมีทีมชาติ อะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือที่โบ๊ทบอกนักฟุตบอลหญิงทีมชาติ
ต่อไปจะเปลี่ยนเป็นอาริ
อ๋อแต่คือถ้าสมมติว่าถ้าเรามาในร้าน
แมกกาซีน
Ari เนี่ยซื้อนู่นซื้อนี่แล้วก็สามารถหยิบไปได้ฟรีเฮ้ยโบ๊ทไปสักเล่ม
ถุงเท้าก็จะเป็นของอารินะครับ
ทำไมวัน ทำไมวันนี้โบ๊ทพูดเยอะจังอะคะ
ยาวกับสั้นแล้วก็ ครึ่งข้อนะครับ
เออ
แล้วตรงนี้ก็มีที่พันมือของอาริหรือว่าที่เช็ดเหงื่อนั่นเองนะฟุตบอลกับนักเทนนิสใช้กันนะอันนี้ก็เป็นเชือกให้ร้อยกันนะครับแล้วก็มีกระเป๋าเป้เผื่อได้ไปซ้อมฟุตบอลนะครับอันนี้ก็เป็นชุดใหม่นะครับลายทหารมีของเด็กแล้วก็ของผู้ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีลายเรียบไม่ใช่ลายทหารนะครับ
เออเป็นชุดใหม่ เบนไม่ได้พูดเลยอะ
ก็ มีนี่ครับมีอย่างนี้นะครับใหม่อันนี้ของผู้ใหญ่นะครับนี่สวยมากเลยสีแจ๊สแสบตูดมากเลยนะครับ
โอเคเราขึ้นชั้นสองกันค่ะขึ้นชั้นสอง ชั้นสองจะเป็น Nike ทั้งหมดเลย
อันนี้นะครับก็จะเป็นเมอร์คิวเลียนกับ เพอร์เวอร์ทอมอะไร เฟนทอม
แฟนทอม
เวนอมนะครับผมอันนี้ก็มี top มีรองเหมือนกันนะครับมี top รอง top แล้วก็บวยนะครับ
อันนี้ไปยัง
อันนี้นะครับก็เป็น เอ่อรุ่น
เนมาร์เนมาร์เนมาร์
เนมานะครับอันนี้ก็เป็นรุ่นเนมา
นี่เนมาร์บอสไม่อยากได้คู่นี้
โบฮิเลียนเนมา คู่นี้มีแซโบนะครับ แต่โบซื้อคู่นู้นไปแล้ว อันนี้ Phantom Vision นะครับ มีรองมีท็อปเหมือนกันนะครับ อันนี้คูตินโญ่เคยใส่นะครับ
สวยเนาะ
คูตินโญ่เควินเดอบรอยน์นะครับ อันนี้ได้แชมป์มาด้วยแมนซี อืมมันจะถ้าลองมาจับดูจะรู้สึกว่าความท็อปของมันจะสวยแค่ไหน
แน่นมาก
ไปต่อครับไปต่อ
เขาแน่นจริงๆวันนี้
แต่
อันนี้คือ Phantom Venom ที่โบทจับตอนแรกไง
อ๋อ ลืมไปมันเหมือนนั้น รุ่นนี้เป็นพลาสเป็นใสแต่เป็นน้ำเงินแต่อันนี้ใสแบบคล้ายๆกระจกเลยนะ Tiempo นะครับ ก็ รุ่นใหม่นะครับ นี่รุ่นนี้แล้วก็รุ่นนี้นะครับ เป็นเจลาเป็นเจลาปิเก้กับวันไดใส่นะครับผมแล้วก็อีกคนอื่นมากมาย
อุ้ยสวยอ่ะ สวย สวยเอาโบท
อันนี้ก็มีรุ่นเด็กด้วยนะครับ หรือว่าเรียกกันว่า
คิด
Nike Kids Kids ทำไมต้องเติม S รู้ไหมครับ เพราะคิดเด็กมีหลายคน
เฮ้ย
เสื้อของทีมฝรั่งเศสนะครับ
เสื้อทีมชาติ
ที่ที่เอ็มบัปเป้ยิงได้แล้วทำแบบนี้อุ้ยเดี๋ยวเลอะเลอะ
เขาดูจริงเขาอินจริงวันนี้โบ๊ทอ่ะนี่คือแหล่งของนักฟุตบอลจริงๆ
เอ็มบัปเป้จับอันนี้นะครับเป็นทีมที่ผมชอบเลยนะครับ ที่เขาทำท่าอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ย
ใครอ่ะเออ
อองตวนคริสมัน อันนี้ก็เพิ่งได้แชมป์บอลโลกด้วยนะครับ
นี่ไม่ชอบอันนี้มากกว่าเนี่ยบาซ่าเนี่ยอันนี้ทีมเก่าเนย์มาร์ค่ะ ใช่ไหมเป็นงั้นเรื่องเนย์มาร์ถามเบสได้นะเนี่ยเนย์มาร์มีแฟนมาแล้วกี่คนเนย์มาร์แบบว่ามีตอนนี้คุยกับผู้หญิงคนไหนบ้างเบสรู้หมด
เนย์มาร์มีแฟนมาแล้วหกคนครับ จากที่
เจ็ดคนฉันด้วย
นี่นะครับเป็นพูม่าวันนะครับ เป็นอองตวนคิดมันใส่นะครับ
นี่
โอ้ทีมนักบอลนะโอ้ลิเวอร์พูลนะครับโอ้
ไหนไหนไหนบอกว่าไม่ไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใดไงเฮ้ยโบ๊ทเด็กเด็กผีมองว่ะ
ไหนไหนไหน ผีเจอได้นะไม่ได้กลัวนะ
ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อพูม่านะคะก็จะอยู่ตรงนี้แล้วถัดไปก็จะคือถัดไปก็คือเป็นจตุรมิตรจตุรมิตรคืออะไรโบ๊ท
จตุรมิตรคือบอลสีเศร้าทีมโรงเรียนนะครับ เป็นโรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพคริสต์ แล้วก็
อะไรอาสามชันคริสเตียนเทพศิรินทร์
แล้วก็เทพสุรินทร์นะครับ
สวนกุหลาบ นี่จะเป็นฝั่งจตุรมิตรนะคะก็จะมีสี่โรงเรียน
ที่เขาจะเอากองเชียร์มาแปลอักษรมาโจมตีใส่กันนะครับ
เออนั่นแหละ ตรงนี้เราก็จะมาเข้าโซนของ Ari แล้วนะคะก็จะเป็นเสื้อผ้าเนี่ยที่เบสใส่อยู่ก็จะเป็นของ Ari ทั้งหมดในนี้ นี่นี่นี่อะไรอย่างเงี้ยเห็นป่ะมีหลายสีทุกคนเบสตาม ไอ จี แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรพรีเซนเตอร์ที่ใส่ชุดนี้ของ Ari นะคะเขาก็บอกว่าชุดนี้ถ้าเราซื้อเนี่ยเราก็จะได้เอาเงินที่เราซื้อไปบริจาคการกุศลให้กับแบบเด็กที่เขาแบบยากไร้อะไรอย่างงี้ด้วยเราก็มาอุดหนุนกันได้ได้ทำบุญด้วยนะทุกคนเบสก็อยากได้เหมือนกันสีแดงชอบ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า Ari ใช่ไหมแล้วก็จะมี แบงคอกโอ้ทีมนี้
เสื้อกันร้อนนะครับ
กันหนาว
ผ่ามพาม
เฮ้ยโบ๊ทนี่มันเหมาะกับโบ๊ทมากเลยนะเนี่ย
นี่
โอ้โห
ว่ามีแล้วพ่อเคยซื้อให้อุ้ย
โอ้โห
พ่อซื้อมาให้สองตัวพ่อไปบุรีรัมย์มา อุ้ย
ตลกอ่ะ
ขอโทษด้วยนะครับแฟนเมืองทองคุณป๊อกเออพี่พี่ว่าว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังนะ
นี่ไง
โอ้เมืองทองนะครับก็มีสปอนเซอร์ เอส ซี จี ด้วยนะครับแถมหอสีแดงสวยมากอืมน้ำลายแทบไหลมันสวยเกินสะดุดตาก็ไปซื้อที่ช็อปเมืองทองได้ที่สนาม เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด
โอ้โห
เมืองทองธานี
ที่นี่หมวกสวยมากเลยนะ ดูเบสใส่ดิ สวยทุกสี
เพอร์ เซนเดอร์ไลท์ สเตชัน
เกือบแล้ว ก็เกือบถูกนะคะ personalization นะคะ
เพอร์เซนเดอร์สเตชันนะครับ
คือห้องปักแล้วก็ห้องเลเซอร์นั่นเองก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน อ่ะโบ๊ทถอย นี่นะคะ ซึ่งไม่มีที่ไหน อันนี้คือเราสามารถ paint ลวดลายอะไรก็ได้ อันนี้เราก็จะ
What?
เลเซอร์ไปว่าเราอยากได้แบบตาอะไรตรงไหนอะไรเงี้ย
Personalization
เดี๋ยวเบสจะเอาชุดนี้ไปฝากพ่อนะทุกคน
โบก็จะเอาชุดนี้ไปฝากเพื่อนโบนะ
สีเดียวกัน
ฝากวิญญาณ
ฝากตัวเองก็พูดมาเหอะว่าเอาให้ตัวเอง
วิญญาณ
อ่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่มาที่นี่แล้วก็มาซื้อรองเท้านะทุกคน ที่ Ari ทุกสาขาเนี่ยสามารถซื้อรองเท้าแล้วก็ปักฟรีนะคะ แต่ว่าที่สยามเนี่ยสามารถเลเซอร์ฟรี ใครที่แบบซื้อในร้านอะฟรี แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ซื้อข้างนอกมาแล้วมาปักข้างในร้านนะคะ ถ้าคุณมีเป็นบัตรสมาชิกอะก็เสียห้าร้อยบาท แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสมาชิกก็เสียเจ็ดร้อยห้าสิบน่า โอเคค่ะ ต่อไปเราจะขึ้นมาชั้นบนสุดนะคะ นั่นก็คือชั้นสี่นั่นเองนะคะ ก็เป็น Ari Barber ก็คือร้านตัดผมนะคะ Ari Barber นะคะ Ari Barber ก็จะมีที่นี่ใช่ไหมที่ Ari สยามซอยหกนะคะ แล้วก็จะมีที่เมกะบางนา แล้วก็จะมีที่ชลบุรีมีร้าน Ari ที่เซ็นทรัลใช่ไหมคะมีร้าน Ari ที่เซ็นทรัลที่ชลบุรีก็จะมีสามนะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการ สระนะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปจัดทรง ระหว่างที่รอโบ๊ท
ไม่ แต่ผมแล้วเซ็ตผมแล้ว
นี่ก็เป็น Ari Barber นะคะก็ทำผมได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ
นี่ครับ
และอาณาจักรของ Ari นะคะ ก็จะไม่ได้มีแค่นี้ทุกคน ยังมีอีกที่หนึ่งก็คือ Ari running นะคะ ไม่ไป running ไปจะไป
ก็บอสบอกไปแล้วนี่ก่อน
อ่ะก็ไปดิ ไปดิ
แล้ว
ไม่ไปตี
นี่
เอาเสื้อให้พ่อที่เราเลเซอร์ไว้
สมรักคำสิง นี่
อาลี
นี่
สมรัก ภูวรักษ์โอ้โห นี่เป็นไง สวยไหม นี่นะคะเราก็อยู่ที่ Ari Running แล้วนะคะ Ari Running นะคะก็จะอยู่ที่ Central world ชั้นสามนะคะ Ari Running เนี่ยก็จะเป็นรองเท้าวิ่งนะคะ แต่ที่พิเศษมากกว่านั้นก็คือว่าเขาจะมีลู่วิ่งให้ แล้วก็มีเครื่องวัดรองเท้า เครื่องวัดเท้าสิ ก็คือเราสามารถไปวัดเท้าเราได้ว่าเท้าเราอะแบะโก่งหรืออะไรยังไงเหมาะกับรองเท้าแบบไหนแล้ว เออสำหรับใครที่มานะที่จะมาซื้อรองเท้าวิ่งเนี่ย แนะนำนะเบนแนะนำว่าให้มาลองทดลองวิ่งก่อนแล้วก็มาวัดเท้าก่อนว่าเราเหมาะกับแบบไหน พอเราไปเลือกรองเท้าเราก็จะได้รู้
มันจะ มันจะวัดกันที่ตอนลงน้ำหนัก slow slow ครับว่าเท้าเราครับมีการลงน้ำหนักแบบไหน ซ้ายแล้วก็ขวาลงน้ำหนักเท่าๆกันนะครับ ไม่มีเอียงเข้าไม่มีเอียงออกอะไรครับ
อ๋อ
ถือว่าวิ่งท่าสวยด้วยซ้ำนะ
โอ้โห ตาเบสแล้วดิ
ที่เราวิ่งเลย
เบสวิ่งปุ๊บอันนี้สั่นเลยอ่ะ หนักเบสเยอะมาก
แหมก็ฉันโตแล้วปะ ดีไหมคะ สรุปว่า
ถือว่าเกณฑ์ที่ออกมาปกติครับ เหมือนกับน้องเลย
ว้าวผ่านและตัวเนี้ยค่ะตัว
จริงๆแล้วอันนี้ก็จะเป็นบริการของที่ร้านครับ มันจะบ่งบอกออกมาเป็น ทรี ดี เลยครับว่าซ้ายกับขวาเรามีเป็นแบบไหนบ้าง อ่ะเดี๋ยวลอง
เดี๋ยวดูวัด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 
ใช่ครับ โบทต้องยืนนิ่งๆนะ อ่า เรียบร้อยครับ ก็เกณฑ์ที่ออกมาเห็นชัดเลยนะครับว่าอย่างน้องโบ๊ทข้างขวาจะใหญ่กว่า
ห้าคืออะไร อ๋อใหญ่
จะยาวกว่าครับ ก็ข้างซ้ายจะแค่
อ๋อ
สี่จุดห้า เป็น ยู เอส นะครับ สมมติเวลาเลือกรองเท้าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
มันจะบ่งบอกเลย ก็จะมีอ่ะถ้าเทียบเซนจริงๆแล้วมันจะคล้ายๆกัน
อ๋อ อ๋อถ้าได้กัน
ยี่สิบสองจุดห้าเท่ากัน
มันหยวนกันได้
ใช่ครับ
อืม
ก็อันนี้มันเวลาเราใส่รองเท้า ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ รองเท้าบางรุ่นใส่ค่อนข้างสบาย เพราะมันไม่ได้ไม่ได้รัดไหล่
นี่เดี๋ยวเบสจะมาเลือกรองเท้าวิ่ง พอดีรองเท้าวิ่งที่บ้านขาดพอดีเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณค่าที่เราคู่ควรมากทุกคน คุณค่าที่เราคู่ควรมากอะไรเหรอโบ๊ท
อู้ อู้สวยสวยสวยจังอู้สวยสวยอู้เบสสวย
เอาคู่ไหน โอ้ไม่สวย เอ้ยเฮ้ย ชมกันได้ไงอย่าเขินอะไร
เอ้ ย แต่อยากได้คู่เนี่ย
โบ๊ททำดีๆอ่ะและ Ari นะคะ ก็ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ที่เราไปมาก็คือจะมีฟุตบอลใช่ไหมทุกคน แล้วก็จะมี Ari Barber นะคะ แล้วก็จะมี Ari Running แล้วก็จะมีเอ่อ Ari Magazine นะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังมีอีก สองอย่างนะคะ นั่นก็คือ Ari Academy นะคะ แล้วก็เป็น e-sport นะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะแปะไว้ให้ทุกคนไปติดตามเอานะคะ e-sport ก็จะเป็นเกี่ยวกับเล่นเกมอะไรอย่างงี้อ่าส่วน
แข่งเกม
Ari Academy ก็จะเป็นแบบว่าฟุตบอลใช่ไหม
ฝึกฟุตบอล
ฝากด้วยนะกับอาณาจักร Ari นะคะ ใครที่เป็นสายฟุตบอลแบบเราก็ต้องมาต้องมาตำทุกคน เราก็ต้อง Happy Anniversary Ari ด้วยนะคะ
เทน
ครบรอบ สิบ ปีแล้ว ครบรอบวันที่ สอง สิงหานี้ที่จะถึงนี้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่เป็นแฟน Ari ต้องมาตำแล้วนะทุกคนต้องมาต้องโอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ สวัสดีค่ะ
Like and share.
Subscribe เยอะๆอืม